ลูกสาวตัวเองตอนลูกสาวตัวเองแต่งงานได้แต่งไหม
ตอนนั้นแต่งไม่ได้มือสั่นตอนลูกเองมือสั่น
อ๋อ แล้วทำไมพ่อได้ตำแหน่งมาแต่งหน้าเจ้าสาวอะ
พ่อเรียนเสริมสวยมา
เฮ้ยเฮ้ย จริงเหรอ เรียนจากไหนเนี่ยเขาใช้สีน้ำพลาสติกเนี่ย จริงปะเนี่ย
จริง
จริงเหรอ
ครับ
แล้วเคยแต่งหน้าเจ้าสาวมาก่อนไหม
เคย
เหรอครับ ลูกสาวตัวเองตอนลูกสาวตัวเองแต่งงานได้แต่งไหม
ตอนนั้นแต่งไม่ได้มือสั่นตอนลูกเองมือสั่น
อ๋อ ตอนนั้นตื่นเต้น ลูกสาวตัวเองไม่ได้แต่งหน้าให้จะมาแต่งหน้าให้ลูกสาวประจำหมู่สอง
หมู่บ้าน
ประจำหมู่บ้านเลยงานใหญ่ ตอนนี้ผสมสีพื้นก่อนนะครับได้แล้วสีนวลเป็นสีไข่ไก่แล้วนะฮะ
โอ้อย่าว่าสีนวลเลย แม่ลุงชื่อนวล
แม่ชื่อนวลเอาขอโทษ สีไข่ไก่สวยเป็นสีเนื้ออันนี้เป็นสไตล์ไหนแต่งแบบบางๆธรรมชาติพ่อมีแปรงอันเดียวเหรอจะได้ช่วยได้มีอีกไหมครับไม่มีแล้ว
อ๋อสวยนะ ไม่มีลูกมีอันเดียวนี่แหละ
มีอันเดียวไม่ปล่อยให้คนอื่นช่วยเลยตอนนี้แป๊บเดียวจะเสร็จแล้วเจ้าสาวเราผิวอะไรเนี่ยพ่อ
ผิวผสมผิว
ผิวผสมเนาะ
แล้วแต่อารมณ์บางทีก็งามบางทีก็ไม่งามเหมือนที่บ้านแหละอย่างนี้แหละที่บ้านกับบางทีก็งามบางทีก็ไม่งาม
ที่ กำลังแต่งหน้าเจ้าสาวนะครับทางด้านหลังทางนั้นก็ทำคานหาม หรือว่าที่นั่งของเจ้าสาวนะครับก็เริ่มตกแต่งขัดไม้อย่างดีเลยแล้วก็เอาพรม ประจำหมู่บ้าน <laughs> มากำลังจะมาปูพื้นนะครับ เอาละพ่อตั้งใจแต่งมากเลยตอนนี้แก้มสีชมพูและเลือดสวยเลยนะครับนี่เดี๋ยวเอาส่วนไหนต่อพ่อ
เอาปากก่อนลูกปากก่อน
ปากเนาะปากสีอะไรครับวันนี้
เอาแดงและเรื่อแหละ
แดงและเลือด เอา <laughs> กองเชียร์บอกขอปากเข้มๆเอาปากสดๆฉ่ำๆ
พ่อมือสั่นนี่
นี่มือสั่น มือสั่นตื่นเต้นเหรอครับ
อย่างนี้แหละตลอดแล้ว
อย่างนี้ พ่อเลอะแล้ว
ไม่เลอะลูกไม่เลอะ
พ่อเป็นไรครับ ผู้การไม่ถูกใจเหรอ
มันเขียนไม่ได้ลูก ผู้กันมันบาง
อ๋อ ช่างแต่งหน้าเราเริ่มอุปกรณ์ไม่พอถูกใจนะครับผู้กันหัวใหญ่ไปหน่อย
โอ้นั่นแดงเรื่อเลยนะ
และ สวยอยู่นะสวยอยู่
สวยอยู่หรือว่าขนาดนี้ปากจิ้มลิ้มมีเล็กๆ
หรือจะเอาปากแบบปากหนาๆไหม
โอ้ถ้าปากจิ้มลิ้มนี่น่าจะด่าจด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 นะ
ไม่รู้เจ้าบ่าวจะชอบแบบไหนนะพ่อนะ
เดี๋ยว
เป็นภาพการแต่งหน้าที่มีชายฉกรรจ์สองคนนะครับ คนหนึ่งก็บรรจงกรีดปากให้สวยที่สุด อีกคนหนึ่งก็
จับกลัว
จับหัวไม่ให้ดิ้น
ไม่ให้ดิ้นกลัวเจ้าสาวดิ้น
ไม่ให้เดวสาวดิ้น
ได้ผัวแน่นอนแหละลูก
โอ้โห นี่พ่อรู้สึกมีความสุขมากนะครับ แต่งทาปากให้ลูกสาวเขาบอกว่าได้ผัวแน่นอน
เออ เออ ได้ผัวแน่นอนเลยลูกเอ้ย
เพราะว่าปากสวยได้รูป อ๋อ นี่ทาเขาเรียก ส่วนนี้เขาเรียกอะไรนะ อายไลเนอร์ กรีดขอบตาบน ทำให้ตาดูมีมิติมากขึ้นนะครับ
ครับ
นี่เลย
เออ
เขียนคิ้ว ซึ่งสำหรับสาวๆแล้วเขาบอกว่านี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด ยากที่สุดในการ แต่งหน้าเป็นอวัยวะที่สำคัญมาก เพราะว่าเปรียบเป็นมงกุฎแห่งใบหน้า นี่พ่อก็ ค่อยๆบรรจงกรีดคิ้วนะพ่อนะ
ครับ
อ๋อ โหมือสั่นนี่ครับพ่อ
<laughs>
<laughs> คิ้วสวยแล้วได้ยังครับพ่อ
เดี๋ยว
เอายังจะโช
อีกนิดอีก โชว์ก่อนก็ได้
ว์กล้องก่อนนี่ อันนี้เสร็จแล้ว
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
นี่เป็นไง ฝีมือพ่อ
ฝีมือพ่อแล้วนะ
ยิ้มกลิ่มสวยเลยปากแดงเป็นกระจับได้รูปนะครับ
ยิ้ม
คิ้วโก่งงาม
คิ้วโก่งแล้ว
ตาละห้อยเศร้าเล็กน้อยชวนฝัน
อ๋อเศร้านี่
หน้านี้ก็เกือบเสร็จแล้วเหลือทำผมนี่ทำด้วยไหมพ่อ
ทำลูกทำ
เป็นช่างทำผมด้วย
ด้วย
โอ้โห
อ๋อ
เอาโอเค
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอดูโอ้โห ช่างแต่งหน้าทำผมมือหนึ่ง
จะได้รู้ว่าสาวในอุดมคติเขาเป็นยังไง
นี่พ่อเห็นไหมตาคมดูมีมิติขึ้น
โอเคลูกโอเค นั่นแหละตรงที่หัวตานั่นตรงนั้นโอ้อย่างนั้นเลย จ้าบเลยจ้าบเลย
จ้าบเลยพ่อโอ้โหสับ
จ้าบเลย
เราวัยรุ่นมากเลยพ่อ
วัยรุ่น
ได้แล้วพ่อ
ครับครับโอเคโอเคโอเค
อ่ะ
เอาอีกข้างนี้ด้วยเลยลูกข้างนี้ด้วยเลย
มือสั่น
ใจเย็นๆนั่งทำสมาธิก่อน
เดี๋ยวเอาอีกข้างก่อนอีกข้างก่อน
นั่งทำสมาธิ
กดดันน่ะ
มานั่งทำ
เข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อมือสั่น
<laughs>
เพราะนี่เป็นแบบเจ้าสาวของหมู่บ้านน่ะ
เออ เออ